แปดสิบห้า
ทั้งผมหนอนถ่าเมื่อล่ะ โอ้ย เข้าน้ำท่วมมันนั่นยืดน้ำน้ำแหม อันนั้นต้นอัน สูงสูงขึ้นมาว่าที่นี่พอตะล่มมาปุ๊บ มันก็นอนโลด
นอนมันเหยียดขาโลดติ
โอ้ยครับ
มันยันมันยันนกหวีดตำรวจเหรอ
นะ
นกหวีดไปเป่ายืนตรง
เอาเมื่อคืนเนี่ยผมเราฝันไหม
ฝันได้นกหวีดก่อน
ฝันว่าคือจังมีผู้ใดโทรมาหาผมว่า มาหาเนี่ยเอาอันเอาปืนมาพร้อมมาสั่นว่า <laughs> เขาว่านะเขาบอกผมเว้ากันมาจบทางนั้นแล่นออกมาจะว่าปืนนี่ยังยิงกันมานึ่งพึ่งเผือดยิงมานึ่งมาเนือดเลย
แปด มีเลขที่แปดแล้วกันฝันเห็นปืนนี่
เอาเขายิงกันอีหลียิงแบบ โอ้ยหลบสนั่นหวั่นไหวได้ปืนเนี่ยผมก็ถืออยู่ทั้งถือทั้งปืนทั้งโทรศัพท์
ฝันจะยิงปืนเสียงดังก้องกังวานจะมีดวงวาสนาตัว
แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
ดังบักแห้งเด้
นั่นล่ะ
หมายถึงว่าอันอันนั้นน่ะผมซื้อมาผมซื้อมาบ้านนี่
จะมีโซ่ตัว
นะ
จะมีโซ่
ผมอันที่โตผมสิบอกนี่แหละผมซื้อมาเมื่อวานนี่
ละ
เมื่อซื้อมาปุ๊บยังเมื่อคืนฝันปั๊บนี่เอาเจ้าขึ้นเบิ่งเอา
เดี๋ยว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 ฮอดฮอดมึงอย่าลืมเด้อ
เออ
เออเขียนใส่กระดาษน้อยๆมันก้อนนี่ด้วย
จัดไปบ่บ่ฮอดมื้อเราสิเอาให้ก่อนอยู่ เอาสิไปยังไงล่ะนี่
มันล่มตามเลย
โอ้ย เอา ส่วนนี่มันมันเข่าหรือมันหญ้านี่ หึ คือมีตั้งแต่หญ้าเต็มแท้ ผู้ใด กินข้าวอยู่ไส
โชคเล็กป่ะ ตอนมาโชคเล็กเนาะ มีปลานิ่นปลาสวายมี
ตับต้มปอด
มีเนื้อลาบ ต้มปอดมี
ผักกาดจักบาท
ต้มเนื้อเนื้อจะ
ผักกาดเศร้าบาทต้ม
ต้มปอด
แมนแมนต้มเนื้อบ่มี
เอาบ่คือบอกว่าต้มตับต้มปอดซะมั้งหั่น
อันอันนี้เป็นต้มปอด อันต้มต้มปอดหมูนี่
อืม
ต้มปอด ต้มตับต้มปอดหมูนะครับ เด้อ หาเอาอัน
มีอะไรเหรออันไหน
นี่ อาหารทิ้งโตก็มีพี่น้อง
อันทิ้งตัวป่ะครับ
เอ้ยแย่พิกานี่มัน
คักเลย โอ้นี่นี่นี่คือ
เสียเงินเนี่ยมันไล่กินเลย
เอานี่ครับ
เออเป็นนี่ถุงละห้าสิบเหลือสองถุง
อ่ะ เอาถุงเดียว
ครับผม
หรือว่าจะเอาสองถุงวะ
เอานึ่งไหม ว่าสองถุงก็ได้หกตัว หกตัว
<laughs>
ถุงละสามตัวได้นี่
เก็บตัวได้นี่
เออเหลือหกตัวคันสองถุง
เอาถุงเดียวนี่แหละครับ
เออถุงเดียวอะ
ถุงเดียวแล้วก็มีผักอะไร หนึ่งใส่
มะกระเจี๊ยบหมักบวบมะเขือ แล้วก็ผักกาดขาว
เอาบักกระเจี๊ยบก็บักกัน เอาอันนั้นมาในหมด บักเขือ ถุงหนึ่ง
มันก็จ่ายขนมกับจ่ายบักกะเจี๊ยบไม่จ่ายป่า
มันก็เจ็บกระถุง
ถุงเดียว
โอ้ยมันสิใส่หน่อยแท้เอาเอาใส่
ถุงเดียว เอามันเอาออกบ่ได้นี่เอาออกจั่งใดนี่
ได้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 ยกขึ้นมาเลย
มัน
ยกมาทั้งพวงเลย
ฮะ
ยกขึ้นทั้งพวงเลย เออยกทั้งพวงเลยแล้วค่อยมาตีออก
เออ
เอาบักเขือเป็นของผมเป็นสามสิบบาท
เออ
สามสิบ
มันห้าสิบ
โอเค
บ่อันผมสิจ่ายต่างหากเด้อห้าสิบนี่
แมนแมนขึ้นขึ้นขึ้นใจเดี๋ยวสามสิบ
นี่ว่าพักแค่มันเด้แค่งามๆของยายกวนบักงามมันต่ำๆ
หลายๆอย่างนะเนี่ยใส่กันเนาะ
อิหยัง
ดอกแค่
เอาดอกแก้กับของเราเนาะ
เอาพอกินแล้วก็จังขอเล่าอ่ะ
นี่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 มัดละสิบบาทนี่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 
หมูมันบ่กินปานใดดอก
อิหยัง
บอกผมลดมากมากเลยขั้นเงินปลา
ดอกผักกาดบ่มีซั่นบ่
บ่มีครับบ่มี ในเมื่อหนาสิหามาครบอยู่ดอกดอกผักกาด กระจอกกระจ่อนเมื่อนั้น
แค่ขนม
อันนี้หอยลับตา
เดี๋ยวครับเอาครับนี่นะผม
หอยลับตาหันแม่แม่นบ่เป็นขนมนะ
เนี่ยนะ ผมบ่เห็นกันหลายมื้อครับ มื้อคืนเป็นจั่งใดมื้อคืน
เมื่อคืนนี่ก็คือเก่า ผมผม
<laughs> เดี๋ยวเราจะเอาอันนั้นครับเราจะเอาอันรัฐบาล ได้เลยรัฐบาลผมก็ เดี๋ยวผมสิเขียนให้เนาะ
เออเขียนเขียนให้เด้อเขียนให้เด้อ
อืมผมสิเขียนให้
อืมเด็กก็บ่เขื่อน
ฮะ เออหนึ่ง
อันเอาเอาแบบเอาแบบบ่กลับเลยเด้อ
นะ
เอาแบบบ่กลับเลยซื้อใช้นอนหันรถ
ซื้อไสนอนหันนั่นบ่ครับ
เออเออเอาแบบบ่กลับนะ
เอ้า ซื้อไสนอนหันเฮ็ดจั่งใด <laughs> ซื้อบ่กลับแม่นบ่
เอาซื้อเลขบ่กลับเนาะ ซื้อตัวเดียวรถ
มันก็เลยได้นอนอยู่หม้องหั้นเลยแม่นบ่
แบบคอยซื้อบ่ได้
ไปฮอดไสก็อยู่หั้นเลยแม่นบ่ <laughs>
ห้าบาท
ซื้อใช้นอนหันรถนะ
ซื้อไสนอนหั้นเลยนะ
ซื้อมันโป่งนอนอยู่มันโป่งบ่กลับเมื่อ
<laughs> ซื้อบ้านโป่งนอนอยู่บ้านโป่ง
แล้วเขาก็บ่ได้กัดจักอัน
โอ๊ยศูนย์ศูนย์สิไปกลับมื้อไหนยาย
กลับมาซื้อศูนย์หนึ่ง
<laughs> เอาดีแต่ว่าศูนย์ศูนย์ว่าศูนย์ศูนย์ก็บ่ได้กลับเพิ่นว่า
กลับกลับมาซื้อศูนย์หนึ่งอีกนะ
<laughs> เออ
เลขสามอัน สามสองก็บ่ได้กลับเลยหั่น
อ้ายมีหยังกินแหน่นี่
นี่เด้นี่พวก เจ้าน่ะต้มต้มไอ้ต้มปอดเด้อน้องเด้อนั่นคนปลานิ่นปลาสวายอยู่ตู้เย็นเหมือนเด้อ
นี่อาหาร
นี่ปลาทู
อาหารเสียอาหารสร้างก็มีครับ
เอออาหารสิงโต
คน
นี่ผม
ก็มี
ย่างไป
ก็ได้นี่นะ
ขี่รถสิได
ปลานี่นะ
โอ้ยรถ
นี่น้องปลาทูน้อย
เป็นหนึ่ง
นี่เอาอยู่บ่
มีอยู่เด้ถุงหนึ่งอยู่เด้
เก่งเอาเศร้าเนี่ยเอาอยู่บ่นี่
ห้าสิบบาท
เอางามๆนี่ เอองามๆไปปนกิน
เออให้ข้อยกินตั้งแต่ปลาทูนี่ล่ะ
แล้วมันร้อยตามเก่ง
อืม
อืม
ซ่อนตัว
<laughs> ตกน้ำผม ตกตกน้ำอะไรสิ
เออ
ตกผมต้องอยู่กับหมองเลย
โอ้ยอันนี้จักบาทได้นี่
ห้าสิบจ้า
เก้าสิบพอดี
ห้าแปดสิบแล้วน้องจะให้ลายลาย
เอาหอมเอาหอมมาหนึ่ง
อ๋อเออแปดสิบห้าบาทเนี่ย
หอมใส่ลาบเด้อ
แปดสิบห้าบาท
เกี่ยวเข่าบ่ครับ เกี่ยวเข่าบ่ เกี่ยวรถหรือเกี่ยวเจ้าของ
อันนั้น อ้วนข้าวเจ้าน่ะจังขารถ
อ๋อครับ จักหน่อยก็วนลงไปดอกว่า
แปดสิบห้า
นังผมหอนอนถ่าเมื่อล่ะ โอ้ยเข้าน้ำท่วมมันนั่นยืดน้ำน้ำแหม นั่นนั่นต้นอัน สูงๆขึ้นมาว่าที่นี่พอตะล่มมาปุ๊บ มันก็นอนโลด
นอนมันเหยียดขารถติ
โอ้ยครับ
มันยันมันยันนกหวีดตำรวจเหรอ
นะ
นกหวีดไปเป่ายืนตรง
เอาเมื่อคืนเนี่ยผมละฝันไหม
ฟันได้นกหวีดป่ะ
ฝันว่าคือจังมีผู้ใดโทรมาหาผมว่า มาหาเนี่ยเอาอันเอาปืนมาพร้อมมาซั่นว่า เขาว่านะเขาบอกผมเว้ากันมาจบทางนั้นแล่นออกมาจะว่าปืนนี่หยังยิงกันมานึ่งพึ่งเผือดยิงมานึ่งมาเนืดเลย
แปด มีเหล็กที่แปดด้วยกันฝันเห็นปืนนี่
เอาเขายิงกันอีหลียิงแบบ
อืม
โอ้ยหลบสนั่นหวั่นไหวได้ปืนเนี่ยผมก็ถืออยู่ทั้งถือทั้งปืนทั้งโทรศัพท์
ฝันจะยิงปืนเสียงดังก้องกังวานจะมีดวงวาสนาตัว
แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
ดังบักแฮงเด้
นั่นล่ะ
หมายถึงว่าอันอันนั้นน่ะผมซื้อมาผมซื้อเมื่อวานนี่
จะมีโศกตัว
นะ
จะมีโศก
ผมอันที่โตผมสิบอกนี่ล่ะผมซื้อมาเมื่อวานนี่
เออนั่นล่ะ
มื่อซื้อมาปุ๊บยังมื้อคืนฝันปั๊บนี่เอาเจ้าขึ้นเบิ่งเอา
เดี๋ยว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 ฮอดฮอดมือผมจะลืมเด้อ
เออ
เออเขียนใส่กระดาษน้อยๆมาก่อนนี่ด้วย
จัดไปบ่บ่ฮอดมื้อเราสิเอาให้ก่อนอยู่ เออ